พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย เผยสัญญาของโค้ชมาซาทาดะ อิชิอิเป็นสัญญาระยะสั้นเพียงแค่ สาม เดือน เท่าที่คุยกับคุณแป้ง เห็นว่าสัญญาไม่มีปัญหาอะไรแล้ว ซึ่งระยะเวลาที่ระบุไว้ในสัญญาคือ cover กับสัญญาเก่าของมาโน่โพลกิ้ง คือสิ้นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือ สาม เดือน แต่มีออปชั่นต่อสัญญาขึ้นอยู่กับนายกสมาคมคนใหม่ ว่าจะต่อหรือไม่ ผมไม่อยากเซ็นสัญญาข้ามวาระของตัวเองมากนัก เพราะเป็นเรื่องของมารยาท อีกอย่างหากสมมุติผมเซ็นไปสองปี แล้วนายกคนใหม่อยากจะเปลี่ยน ก็ต้องจ่ายชดเชยอีกไม่รู้กี่เดือน พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง เผยถึงการเซ็นสัญญากับมาซาทาดะ อิชิอิในการเป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทยคนใหม่ ว่าตอนนี้สัญญาได้ข้อสรุปแล้ว และคาดว่าน่าจะมีการเซ็นสัญญาในสัปดาห์หน้า